สวัสดีค่ะ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง108สาระของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้แอมก็จะมาให้เพื่อนๆทำฉากแต่งงานหรือฉากถ่ายรูปแต่งงานนะคะ โทนสีชมพูขาวนะคะ ซึ่งขนาดฉากของเราในวันนี้นะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่2เมตร80เซนติเมตรและมีความสูงอยู่ที่2เมตรค่ะ ค่ะสำหรับผ้าที่แอมจะใช้ระบายฉากหลังในวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นผ้าซับในนะคะ หรือว่าผ้าออแกนซ่านะคะ ซึ่งวันนี้แอมจะใช้ทั้งหมด2สีนะคะ ก็คือเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะ ซึ่งหน้ากว้างต่อผืนนะคะอยู่ที่ 44 นิ้วนะคะ และมีความยาวต่อผืนอยู่ที่ผืนละ 3 เมตรนะคะ วันนี้แอมใช้สีชมพูทั้งหมด 4 ผืน และใช้ผ้าสีขาวทั้งหมด 4 ผืนนะคะสำหรับดอกไม้ที่แอมจะใช้ในวันนี้นะคะ แอมก็ทำการจัดสำเร็จแล้วนะคะ ซึ่ง วันนี้นะคะแอมใช้ดอกไม้จัดแล้วนะคะจำนวน 5 แถวนะคะ แถวหนึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ 50 เซนติเมตรนะคะ อย่างนี้นะคะ ดอกไม้ที่เพื่อนเห็นเนาะ สำหรับราคานะคะ ค่าใช้จ่ายสำหรับผ้าแล้วก็ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวแอมจะสรุปให้ฟังตอนท้ายคลิปสำหรับตอนนี้นะคะ เราไปเริ่มระบายผ้าฉากหลังกันก่อนเลยค่ะ ค่ะสำหรับการระบายผ้าฉากหลังของแอมในวันนี้นะคะ แอมจะใช้เป็นผ้านะคะ ที่แอมเย็บขอบแล้วนะคะ ก็คือเย็บช่องนะคะสำหรับสอดกับราวโครงเหล็กไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะแอมจะใช้วิธีการระบายแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็คือสอดนะคะ ผ้าสีชมพูสลับกับผ้าสีขาวแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าระบายผ้าฉากออกมาแล้วจะสวยงามขนาดไหนจ้า ค่ะเพื่อนๆก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการระบายผ้าฉากหลังสีชมพูขาวนะคะ ก็ต่อไปนะคะเราก็จะไปติดแผงดอกไม้นะคะ กับโครงฉากนะคะด้านบนนะคะ ซึ่งนะคะมีเพื่อนๆถามแอมเข้ามาหลายคนนะคะว่า แอมใช้อะไรนะคะในการติดดอกไม้เข้ากับโครงฉากนะคะ แอมใช้ลวดขาวเส้นเล็กแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะลวดขาวเส้นเล็กแบบนี้ ซึ่งแอมก็บอกไปในหลายคลิปนะคะว่าลวดขาวเส้นเล็กนั้นนะคะเขาสามารถแทงทะลุผ้าได้นะคะ โดยที่เขาทำลายเนื้อผ้าน้อยที่สุดนะคะ แต่ว่า ลวดนะคะก็ต้องเป็นเส้นตรงนะคะ คือไม่หงิกไม่งอนะคะเขาจะได้ไม่กินเนื้อผ้าเนาะเดี๋ยวเราไปติดแผงดอกไม้กันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็เสร็จแล้วนะคะ ฉากแต่งงานที่ใช้แผงดอกไม้สำเร็จตรีมสีชมพูขาวที่แอมทำไว้ในวันนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวแอมสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะคะเพื่อนๆก็สำหรับผ้าฉากหลังที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อย่างที่แอมบอกนะคะ แอมใช้เป็นผ้าซับในหรือผ้าออแกนซ่านะคะ ซึ่งมีความกว้างต่อผืนนะคะอยู่ที่ 44 นิ้วถึง 45 นิ้วนะคะ และมีความยาวต่อผืนอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ ราคาของผ้าซับในนะคะ หรือผ้าออแกนซ่านี้จะอยู่ที่ประมาณเมตรละ 25 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นผ้าทั้งหมด 8 ผืนของแอมในวันนี้นะคะ ก็เป็นเงินอยู่ที่ 600 บาทค่ะสำหรับดอกไม้ที่เพื่อนเห็นนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะ แอมจัดดอกไม้แบบจัดเต็มนะคะ เนื่องจากว่านะคะ ดอกไม้ที่แอมจัดวันนี้นะคะ แอมเตรียมไปจัดงานให้เพื่อนๆนะคะ หรือว่าที่เจ้าสาวนะคะ ในแถวละแวกใกล้บ้านแอมนี่เองนะคะ แอมก็เลยเอาดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ดอกไม้ในวันนี้นะคะ แอมใช้ไปทั้งหมดนะคะ 5 แถวนะ แถวหนึ่งนะคะ วันนี้อยู่ที่ประมาณ 500 บาทนะคะ รวม 5 แถวก็อยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นรวมทั้งผ้าฉากแล้วก็ดอกไม้ของแอมในวันนี้นะคะ เป็นงบประมาณอยู่ที่ 3,100 บาทค่ะเพื่อนๆ 3,100 บาทนะคะ แต่งานออกมาเวอร์วังอลังการนะคะ ด้วยดอกไม้ที่ฟูๆนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่เกรดดีนะคะ วันนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการพูดคุยนะคะ หรือสอบถามข้อมูลนะคะ รายละเอียดของการจัดฉากแต่งงาน หรือต้องการ แบ่งปันข้อมูลนะคะแลกเปลี่ยนข้อมูลกับแอมนะคะ ก็สามารถทักแชทแอมไปในเพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจก็คือ108สาระนะคะ ชื่อเดียวกับชื่อช่องนี้เลย ยินดีตอบทุกคำถามที่สามารถตอบได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ทักเข้าไปพูดคุยกันนะคะ ก็มีหลายท่านเลยนะคะ ที่ทักเข้าไปพูดคุยกับแอมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย